สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้กลับมาที่ร้านโปงลางคาเฟ่ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ตอนนั้นมากินกับ เอฟ ซี แต่คราวนี้นะครับ ผมมากินลวกจิ้มมากินคนเดียวนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี คนหนึ่งที่อยู่จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็คือ เอฟ ซี เสี่ยนายจากชลบุรีนะครับ จากจังหวัดชลบุรีโอนเงินมาให้ สองร้อย บาทนะครับ ให้ผมมาซื้อเนี้ยซื้อลวกเนี้ยกินให้ดูนะครับ ขอบคุณสำหรับเสี่ยนายนะครับ เอฟ ซี เสี่ยนายจากจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ <laughs> แต่ที่จริงก็รอดูตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว แต่ผมก็กินข้าวอยู่แล้วไม่มีเวลาถ่ายวันนี้ก็เลย เพิ่งจะได้มาถ่ายวันนี้ให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามากินด้วยกันเนี่ยลวกเนี้ยจากร้านอาหารโปงลางคาเฟ่แถวอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมครับนี่ครับ ลวกเนื้อวัวนี่เป็นน้ำจิ้มนะครับบรรยากาศก็คราวนี้มานั่งกินในห้องแอร์ครับ ห้องฝั่งด้านนี้บรรยากาศในห้องแอร์นะครับอืมวันนี้ไม่มีอะไรเยอะครับ มีแต่ลวกจิ้มลวกจิ้มเขานี่ใส่อะไรบ้างมาดูกันอันนี้เป็นน้ำพริกเนี่ยนะครับ น้ำแจ่วน้ำพริกนี่ครับแจ่วน้ำพริกเนี่ยเอ่อแจ่วน้ำพริกเนี่ยก็จะมีสองรสชาตินะครับ ส่วนส่วนอ่าลวกเนี้ยเนี่ยนะครับ ที่เราเห็นเนี่ย ก็จะมีใส่ข่าใส่อะไรด้วยนะครับ แต่ว่าจัดมันจัดแบบมาแบบไม่เหมือนร้านอื่นนะ ถ้าเราไปกินที่ร้านแถวสี่แยกไฟแดงในตลาดมันจะแบบอีกแบบนึง แต่ตัวนี้ก็บอกเลยว่าเขาจัดมานี่มีทั้งข่าทั้งอะไรทั้งผักก็ลวกอย่างนี้เลย เอาเดี๋ยวเราลองมาชิมดูก่อนนะรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ มามา รสชาติจะเป็นยังไงให้ดูกัน ชิมดูนะครับอ่าน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มนะครับ อืม อืมอือหือมากินยอดผักชีด้วย ยอดผักชีกับโหระพาน้ำจิ้มมีสองรสชาติ อืม สุดยอดครับ บรรยากาศมุมมุมห้องเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ บรรยากาศมุมห้อง ลองน้ำจิ้มอีกน้ำจิ้มอีกรสชาตินึงดู อีกรสนึง ออกทรงเปรี้ยวๆขมๆ ข้างใต้นี่มันก็มีเป็นเป็นเป็นนั้นนะนะ พวกกะหล่ำปีซอย มันจะมีข้างบนจะมีพวกใบมะกรูดบ้าง นะครับใบมะกรูดแล้วก็ ข่านะครับหัวข่าซอยผักชีครับ ผักชี มีแครอทด้วยนิดนึง แต่ว่า เขาก็ทำแบบนี้มานะครับ สำหรับ ร้านโปงลางคาเฟ่แห่งนี้ถ้าสั่งซื้อลวกเนื้อลวกเนื้อวัวนะครับจะเป็นแบบนี้ก็จะจัดแบบนี้มาให้ แต่ถ้ากินในร้านก็เขาไม่ได้จัดแบบนี้นะครับร้านขายปิ้งไก่ส้มตำทั่วไปถ้ากินอยู่ข้างนอกนะ แต่มันก็สบายครับนั่งในนี้เพราะมันเป็นห้องแอร์ อร่อยมาก อร่อย นี่นี่อื้อหือ เขาจะโรย เหม็นโรยอะไรว่าโรยพวก กระเทียมเจียวด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมันเหลือง กะหล่ำปีโคตรซอยซอยชิ้นละเอียดมากเลย ก็ปิดเตียงหน่องนะครับ <laughs> อยากให้เขามากสิ <laughs> เปิด เปิดโล่งไฟๆกันนี่ก็ได้ครับพี่ นี่สิ จ่ามัน อร่อยอ่ะ ว่าน้ำจิ้มเนี้ย น้ำจิ้มวัวเนี่ยออกขมๆน่าจะเป็นน้ำจิ้มแท้เปล่า แบบบีวัว น่าจะเป็นบีแท้ว่ามันออกขมๆอยู่นะผม เหมือนบีวัวแท้อ่าเขาเรียกอะไร นั่นแหละ มือกุ๊กที่นี่นะ ทำอาหารได้ดีครับอร่อย เพราะร้านอาหารที่ใหญ่ๆแถวนี้ก็จะมีร้าน ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น ร้านสวนอาหารบ้านโฮม แต่ถัดขึ้นมาฝั่งด้านนี้ก็ ก็จะเป็น อ่าโปงลางคาเฟ่ครับ ร้านอาหารโปงลางคาเฟ่ ก็คนแถวบ้านผมเนี่ยแถวแถวบ้านผมก็ เข้ามาทำงานที่นี่ก็มีนะครับทำงานเป็นสาวเสิร์ฟ อยู่ที่นี่นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเสียเสี่ยนายครับจากจังหวัดชลบุรีครับ ที่ให้โอนเงินให้ผม <laughs> บอกว่าให้กินจุเนี้ยให้ดูหน่อย ลวกเนี้ยให้ดู ผมก็เลยมากินให้ดูครับ นะขอบคุณสำหรับเสี่ยนาย เอฟ ซี เสี่ยนายจากจังหวัดชลบุรีมากครับ ขอบคุณมากๆครับ สาวเสิร์ฟนี่มีแต่คนหน้าตาสวยๆ อืม ครับนี้ต้อง ขอขอบคุณนะครับสำหรับอ่า FC นะครับ FC เสี่ยนายจากจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่โอนเงินให้มากินลวกเนี้ยวันนี้นะครับ คือ ก็ขอขอขอบคุณมากครับบรรยากาศภายในนี้ก็ในห้องแอร์จากร้านร้านอาหารโปงลางคาเฟ่ครับใกล้ๆบ้านผม นะครับ บรรยากาศเป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ติดเป็นผ้าไหม ที่เราเห็นนะครับเอ่อหน้านี่ ข้าง บริเวณกำแพงติดผ้าไหมนะครับมีรูปภาพวาดนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์มาก ใน ชนสมัยอ่านี่กะเหรี่ยงคอยาวหรือเปล่า <laughs> หรือว่า เหมือนคนในสมัยโบราณสมัยก่อนนะ หรือฮะเออ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน อ่า ครับสำหรับร้านในร้านนี้ภายในนี้ครับก็ประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณนี้ มีขนมเค้กมีอะไรขาย